สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับเพิ่งทดลองทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือปั๊มโซล่าเซลล์นะครับขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวปั๊มขนาด ยี่สิบ วัตต์ แต่ว่าเราจะใช้แผงโซล่าเซลล์ขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นรุ่นทำงานเฉพาะตอนกลางวันนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว ทำให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีส่วนประกอบอย่างไรแล้วก็มีการทำงานอย่างไรนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ เราจะใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับ ขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ สามารถผลิตไฟได้ที่ประมาณ สองจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองนะครับ ก็คือกล่องควบคุมนะครับ กล่องนี้นะครับ จะมีปุ่มควบคุมการทำงานนะครับ อยู่ สาม ปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีสายจากโซลาร์เซลล์นะครับ มาเสียบเข้านะครับ แล้วก็มีสายของปั๊มน้ำนะครับ ต่อไปใช้งาน กล่องนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้จัดซื้อไปใช้งานนะครับ แนะนำให้ติดตั้งให้อยู่ในร่มนะครับ กันแดดกันฝนนะครับ เพราะว่ากล่องนี้จะกันน้ำได้เพียงระดับหนึ่งนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันจะมีปุ่มพวกนี้ไม่กันน้ำนะครับ แล้วก็จะมีรู และด้านในเนี้ยจะมีแบตเตอรี่นะครับ แนะนำว่าอยู่ในร่มเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนนะครับ ถ้าเกิดความร้อนแบตเตอรี่จะตัดการทำงานนะครับ อุปกรณ์ตัวที่สามนะครับ ก็คือปั๊มน้ำของเรานั่นเองนะครับ จะเป็นปั๊มน้ำ dc นะครับ หรือว่าใช้ไฟกระแสตรงขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ กำลังไฟกินไฟอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ประสิทธิภาพความสูงที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ แนะนำให้ใช้อยู่ที่ความสูงเต็มที่ หนึ่ง เมตรนะครับ นับตั้งแต่ตัวปั๊มนะครับ จนไปถึงปลายท่อนะครับ ท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้ขนาด สี่ หุน มีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อท่านผู้ชมได้รับสินค้าไปแล้วนะครับ ปุ่มจะมีอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มตัวแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มตัวที่สองจะเป็นปุ่มสำหรับ เปิดปิดโซล่าเซลล์นะครับที่มาต่อใช้งาน ปุ่มตัวที่สามจะเป็นปุ่มเปิดปิดปั๊มน้ำนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ปุ่มอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ ตำแหน่งปิดจะเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์คืออยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราเปิด ปุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เปิดดูในกล่องเกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องจะเปิดการทำงานแล้วนะครับ จะมีตัวเลขแสดงสถานะของแบตเตอรี่ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ ถ้าเราชาร์จเต็มจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ภายในกล่อง จะมีชุดฟิวส์ป้องกันการช็อตนะครับ แล้วก็มีวงจรควบคุมต่างๆนะครับ แรงดันไฟ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราเสียบสายโซลาร์เซลล์นะครับ สายโซลาร์เซลล์แจ็คตัวผู้นะครับ เสียบเข้าแจ็คตัวเมีย ต่อไปนะครับ ให้เราเปิด ปุ่มที่สองครับ เป็น สายจากโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า เสร็จแล้วมาดูหน้าจอเกิดอะไรขึ้นครับ จะเป็นการชาร์จไฟเข้านะครับ ตอนนี้ ชาร์จไฟเข้ากำลังไฟทั่วไปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์กว่าๆนะครับ ขึ้นอยู่กับแดด นะครับ ถ้าแดดจัดเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า สอง แอมป์นะครับ พอมาพอมันเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ สิบสี่จุดสี่ ไฟก็จะหยุดกระพริบตรงลูกศรนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้เป็นสายสลับต่อไปยังปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำของเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดง ผมก็จะเสียบตัวนี้นะครับ แล้วก็เราเปิดการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ โดยกดปุ่มขึ้นนะครับ อ่า ตอนนี้ปั๊มน้ำทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้อง ซูมออกมาทางด้านนอกนะครับ แรงดันน้ำก็ใช้ได้เลยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ที่เราอัดวิดีโอนะครับ แดดจะอ่อนๆนะครับ ปั๊มน้ำก็ยังคงทำงาน เพราะว่า ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะใช้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อายุการใช้งานประมาณไม่ต่ำกว่า สองพัน รอบนะครับ การชาร์จ ตามสเปคที่เขาให้มานะครับ การทำงานก็คือว่าไฟก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับปั๊มน้ำก็ทำงานไป ความสูงนะครับท่อ พี วี ซี ตรงนี้นะครับตัวนี้ สูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ สูงอยู่ที่หนึ่งเมตร ข้อดีของปั๊มตัวนี้นะครับก็คือถ้าแดดอ่อน ไฟก็ยังคงทำงานนะครับและ เราได้ตั้งเครื่องไว้นะครับตั้ง charger ตัวนี้ไว้ว่า ให้ทำงานเฉพาะช่วงกลางวันนะครับ ตามสเปคของเครื่องชุดนี้นะครับ เพราะถ้าทำงานเฉพาะกลางวันกลางคืนเนี่ย ปั๊มน้ำอาจจะไม่ได้พักนะครับจะมีผลต่ออายุการใช้งาน แต่ปั๊มสเปคตัวนี้จริงๆเนี่ยสามารถทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ แต่เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวขึ้นนะครับ ซึ่งรุ่นที่ทำงานทั้งกลางวันกลางคืน สำหรับปั๊มขนาด ยี่สิบ วัตต์เนี่ยยังไม่ได้ทำออกมานะครับเพราะสเปคน่าจะสูงกว่านี้ประมาณไม่ต่ำกว่าเท่าตัวนะครับ ทำให้ราคาสูงเบื้องต้นผมได้จัดทำปั๊มชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ คลิกเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะครับจะบอกรายละเอียดของราคานะครับ สายไฟนะครับตัวนี้ จะให้ จากกล่องถึงแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์แผงนี้ อยู่ที่ห้าเมตรนะครับประมาณห้าเมตร สำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเมื่อท่านผู้ชมได้รับสินค้าไปแล้วนะครับ แนะนำให้ หันทิศทางของแผงนะครับไปทางทิศใต้ เพราะว่าสำหรับเมืองไทยแล้ว ถ้าเราติดตั้งแบบ fix อยู่กับที่นะครับ ติดตั้งแบบไม่เคลื่อนที่ไปไหนเนี่ยการผลิตไฟโดยเฉลี่ยทั้งวันนะครับจะได้มากที่สุดนะครับและก็มุมเอียงนะครับ เอียงจากพื้นนะครับประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศาไม่เกินนี้นะครับ สำหรับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ชุด ยี่สิบ วัตต์เนี่ยนะครับ คือปั๊มน้ำขนาด ยี่สิบ วัตต์เนี่ยใช้ ไฟเลี้ยงสูงนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ซึ่งปกติเมืองไทยนะครับแดดเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าแดดมีปกติเครื่องตัวนี้จะทำงานโดยสม่ำเสมอนะครับตามสเปคที่วางไว้ แต่ถ้า วันไหนนะครับแดดน้อยมีพายุเข้าฝนตกอย่างต่ำครึ่งวันนะครับ การทำงานมันก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ ดังนั้น เราจึงได้แถมนะครับชุดนี้นะครับเป็น ตัวชาร์จไฟนะครับหรือว่าอะแดปเตอร์ขนาด สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับแรงดันอยู่ที่ สิบสี่จุดหก โวลต์ คือชาร์จเต็มมันจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ กระแสไฟอยู่ที่ สาม แอมป์นะครับ เพียงพอที่จะให้ปั๊มทำงานและก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ วิธีการใช้งานตัว ชาร์จไฟนะครับ ตอนนี้ ทุกปุ่มเปิดนะครับ ตั้งแต่ปุ่ม charger ปุ่มโซลาร์เซลล์ ปุ่มปั๊มน้ำเปิดไว้นะครับ แต่ว่าสมมติว่าตอนนี้ แดดมันน้อยนะครับ คือชาร์จไฟไม่ทันแล้ว เราอยากให้ปั๊มทำงานนะครับ ก็ ให้ดึง แจ็คตัวผู้นะครับ ของโซลาร์เซลล์ออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับ charger ที่ มีไปให้นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คตัวผู้นะครับ เสียบเข้าแจ็คตัวเมียของกล่องนะครับ เสียบไม่สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา ปลั๊กไฟนะครับ ไปเสียบ ไฟบ้านนะครับ ไปเสียบไฟบ้าน ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้ในกรณีที่ว่าแดดน้อยจริงๆนะครับ ถ้าแดดมาปกติเราก็ ถอดออกนะครับ ถอดออก แล้วก็ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ สายจากโซลาร์เซลล์เสียบแทน เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปปิดไปเปิดอะไรมันครับ การใช้งานคือจะปิดเปิดแค่ ตัวปั๊ม ถ้าเราอยากจะปิดเปิดแบบชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้ทำงานอัตโนมัติก็คือว่าช่วงกลางวันมันจะทำงานนะครับ ซึ่งการทำงานจะ เต็มที่นานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับแดดของแต่ละวันครับ มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับ การใช้งานเราจะต้องเปิด ตั้งแต่ปุ่มที่หนึ่ง สอง สาม ลงมาล่างนะครับ ถ้าเรา เปิดปุ่มที่สองก่อนนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมจะปิดปุ่มที่หนึ่งนะครับ จะมีเสียงแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ ตอนนี้นะครับ charger ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ดังนั้น วิธีแก้ไขคือให้เราเปิด charger ครับ ตัวเลขขึ้นแล้วนะครับ อาการนี้หายครับ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า charger หน้าที่ของเขาก็คือควบคุมการชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ากับแบตเตอรี่ตัวนี้นั่นเอง สำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้านะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อตามวิธีการใต้คลิปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ สอบถามมาทาง ไลน์ Messenger นะครับ หรือว่าโทรศัพท์โดยตรงสามารถโทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ